บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากอุบลพรหมไทยสงฆ์ต้นแบบความพอเพียงที่สร้างเองได้ การประหยัดอดออมถือเป็นหนึ่งหลักสำคัญในการสร้างชีวิตเพื่อวันข้างหน้า คุณอุบลพรหมไทยสงฆ์จึงได้คิดค้นการทำปุ๋ยหมักและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรต่างๆ เพื่อใช้ในไร่นาของตนเองจนเกิดประสิทธิผลสูงสุด
จากที่สวนเราเคยลงทุนปีนึงสองสามหมื่นเราก็ไม่ได้ ไม่ค่อยได้ได้ได้ซื้อ มันเหมือนกับว่า ลงทุนคือว่าไปซื้อไอ้กากมันขี่ขี่ไก่อะไรพวกเนี้ยมามาทำ มันก็โดยว่าเคยได้ปีงห้าหมื่นหกหมื่นมันก็ มันก็ก็เหลือพูดง่ายๆแต่ก่อนเราเคยซื้อซื้อทุกอย่างมันไม่เคยเหลือ
จากการคิดค้นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรต่างๆ สู่การสร้างความรู้ สร้างรายได้แก่ชุมชน เกิดเป็นชุมชนพอเพียง ณ ตำบลทุ่งควายกิน จังหวัดระยอง
แล้วพอเราทำ ไปทำเอเศรษฐกิจพอเพียงเนาะบอกว่าอ้าวบอกว่าฉันจะเริ่มที่ตัวฉันก่อน ว่าจะลองมาทำใช้ปุ๋ยเองไม่ต้องไปซื้อเขา บอกว่าแล้วลดต้นทุนไม่ได้ตังค์แพงแล้วว่าไงไหมแล้วก็ว่า
ความเชื่อมั่นของคนในชุมชน คืออีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนที่นำพาชุมชนสู่ความพอเพียงอย่างแท้จริง ไทยเบฟขอบันทึก อุบลพรหมไทยสงฆ์ต้นแบบความพอเพียงที่สร้างเองได้ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน